แถวศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยด้วยความเคารพมาพูดตรงไปตรงมาไว้ใจไม่ได้สักเรื่องหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้งยังไงล่ะครับ
ค่ะ
ผมเนี่ยไปบรรยายในงานสัมมนาของพรรคเพื่อไทยเรื่องรัฐธรรมนูญ
อืม
แล้วผมก็บอกนะฮะพรรคพวกก็เห็นด้วยกันทั้งห้องประชุมอะสสทั้งนั้นนะครับ ผมบอกว่าสำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ย การที่เรื่องราวของเราที่เราทำเนี่ยถูกส่งเข้าไปเข้ามือขององค์กรอิสระเนี่ย มันเหมือนเราถูกผลักให้เข้าไปเดินอยู่ในซอยเปลี่ยว
อืม
ที่เต็มไปด้วยฆาตกรโรคจิตอยู่เต็มซอยนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะเล่นงานเราอยู่ตลอดเวลา เอ้า ในพรรคเพื่อไทยเวลานั่งคุยกันพี่ๆน้องๆเนี่ย เกิดว่ามีศาลรัฐธรรมนูญหรือมีองค์กรอิสระจะพิจารณาเรื่องอะไรของเราสักเรื่องหนึ่งเนี่ยนะฮะ ถ้าเขานัดพิจารณาบ่าย เช้าเนี่ยเราจะนั่งคุยกันแล้ว แล้วก็จะมีคนวิเคราะห์ว่าเฮ้ยไม่มีอะไรแล้วเรื่องนี้สบายธรรมดาโธ่
อืม
เรื่องไม่เป็นเรื่อง สักพักคนในวงเดียวกันจะมีเสียงออกมากูว่าไม่แน่
ใช
เพราะว่ามันเสียวๆครับ
่
ดังนั้นเนี่ย การลาออกของคุณวสันต์เนี่ยถ้ามองในเชิงภาพรวม
ค่ะ
ผมว่าไม่น่าไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะว่าดาราเดิมยังอยู่ครบแล้วก็ไม่ได้เห็นสัญญาณว่าศาลรัฐธรรมนูญจะทำตัวให้เป็นหน่วยงานทางตุลาการ ที่ฝ่ายการเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝักฝ่ายของรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ย สบายใจในความตรงไปตรงมาได้
ค่ะ
นี่ผมก็ต้องพูดชัดๆแบบนี้เพราะว่าหลายเรื่องที่ท่านทำนะท่านไม่มีอำนาจตามกฎหมายท่านตีความแล้วก็ขยายอำนาจตัวเองเป็นการตีเมืองขึ้นล่าอาณานิคมไปด้วยในตัว
อืม ค่ะ
นะครับส่วนว่าทำไมลาออกก็คุณวสันต์อธิบายว่าสัญญา
สองปี
กับทางฝ่ายตุลาการทั้งหลายว่าจะทำงานสองปีแล้วออก ซึ่งคุณชัดชลวรประธานคนก่อนเนี่ย ก็เป็นแบบนี้ ก็คือมีการตกลงมีการสัญญากันไว้ อันนี้ผมก็รู้สึกแปลกใจอยู่เล็กๆนะครับว่า หน่วยงานองค์กรอิสระอย่างศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่
ซึ่งซึ่งเป็นองค์กรที่มีอำนาจมากนะครับแล้วก็คำวินิจฉัยนี่ผูกพันทุกองค์กร
มา ค่ะ
ปลดนายกมาแล้วกี่คนต่อกี่คนยุบพรรคการเมืองมาแล้วกี่หนต่อกี่รอบเนี่ยทำได้หมดเนี่ยนะ
อืม
แต่เวลาเขาจะให้คนทำหน้าที่ประธานองค์กรเนี่ยเขาใช้ระบบการสัญญากันครับ
อืม
คือคือว่า เฮ้ยเราขอสองปีก่อนนะแต่สองปีแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะทำดีไม่ดียังไงเนี่ยเราเลิกเลยสองปีเราเราหยุดเลย
อืม
อ่าแล้วนายมาต่อเฮ้ยนายก็ไม่เกินสองปีนะ ไม่ว่านายจะทำดีไม่ดียังไงนายจะมีจมูกแคบจมูกบานยังไงเนี่ยนายก็สองปีต้องเลิก เออผมก็แปลกใจเล็กๆนะครับ
อืม
ว่า ใช่เหรือครับระบบนี้วิธีนี้
ใช่
แล้วการบริหาร จัดการหรือว่าการทำหน้าที่ ประธานในองค์กรที่มีอำนาจขนาดนี้เนี่ย มันไม่มีวิธีการประเมินผลงานกันแบบอื่นเหรอครับ มันไม่มีกลไกว่าเอ๊ะในการทำหน้าที่ของท่านเนี่ย ประเมินแล้วนี่โอ้โหสังคมเขายอมรับสังคมเขานับถือสังคมเขาคาดหวังมากท่านทำนำพาองค์กรนี้มาอย่างสง่างามมีไหมครับหรือว่าเอ๊ะการทำงานของท่านเนี่ยสังคมก็ปฏิเสธสังคมก็วิพากษ์วิจารณ์สังคมก็ส่ายหัวกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว ไอ้อย่างเงี้ย ผมว่า มันน่าจะเป็นที่มาของการเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนตัวประธานมากกว่าสัญญาว่าใครจะอยู่กี่ปี มันดูเหมือน เหมือนสมบัติผลัดกันชมมันเหมือนดูเหมือนเก้าอี้ดนตรี
ใช่
แล้วมันไม่มีตัวผลงาน มันไม่มีตัวหลักวิชาการในการประเมินการปฏิบัติรองรับเลย
ผลงานก็ผลงานก็มีที่ตัดสินคุณสมัครทำกับข้าวไงแล้วตอนหลังก็มาบอกว่าเอ่อเป็นการตัดสินผิดพลาดเนี่ยนี่คือผลงานที่ประชาชนชื่นชมมาก
ประหลาดใจ แต่เขาก็ดีนะครับเขาก็เวลาตัดสินคดีไหนเนี่ยเขาก็จะเลือก เอาตามประเภทคดีวิธีการตัดสินก็ให้สัมพันธ์กับประเภทคดีเช่นนายกสมัครเนี่ยถูกพิพากษาว่าด้วยการทำกับข้าว
ค่ะ
พอเป็นคดีทำกับข้าวเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินแบบสุกเอาเผากิน เห็นไหมฮะ มันต้องสัมพันธ์กันนะฮะพอเรื่องทำกับข้าวก็ต้องสุกเอาเผากิน แต่ว่าของนายกสมชายเนี่ย นะ ก็เป็นการตัดสินว่าด้วยการยุบพรรคเพื่อไม่ให้สามารถร่วมพิธีสำคัญ ได้ตามที่สนธิลิ้มทองกุลประกาศไว้ เพราะฉะนั้นการตัดสินของนายกสมชายก็เล่นแบบสายฟ้าแลบ ลัดคิวทุกเหตุการณ์
ค่ะ
เอาพรรคเพื่อไทยเอาพรรคพลังประชาชนมาอ่านยุบก่อน เนี่ยครับตั้งแต่เราเป็นไทยรักไทยกันมามีเรื่องมีราวกันมาเนี่ยนะ พรรคพลังประชาชนเนี่ยแหละครับเพิ่งได้รับเกียรติเขาลัดคิวมาให้ก่อนเลย
อืม
จากที่คดีเริ่มหลังคนอื่นเขาเนี่ยนะฮะก็ตัดสินเพื่อให้นายกหลุดจากตำแหน่งเสียก่อน
ค่ะ
คุณวสันต์ ลาออกเที่ยวนี้บางคนก็ ถามให้ผมคิดมากว่าเอ๊ะทำไมเขาลาออกจากทั้งประธานจากทั้งตุลาการด้วย
อืม
ทั้งทั้งที่จริงๆเนี่ยถ้ารับปากกันไว้ว่าอยู่กันแค่สองปีนี้ลาออกจากประธานก็ได้ แล้วก็ตุลาการยังเป็นต่อ อันนี้คุณวสันต์เนี่ยเวลาแกถอยแกถอยสุดไม่ถอยคาไว้เพราะอะไรครับเพราะมันมีกรณีคุณชัดชลวร
อืม
ที่มีคนไปยื่นร้องเรียนมันเป็นประเด็นข้อกฎหมายอยู่นะครับนั่นน่ะ ที่ลาออกจากประธานแล้วเปลี่ยนประธานแล้วคุณชัดยังอยู่ด้วยเนี่ย
อืม
ก็เกิดเป็นประเด็นปัญหาให้ตีความ ดังนั้นคุณวสันต์แกก็เลยถอยขาด นี่ประการที่หนึ่งประการที่สองเนี่ยผมเข้าใจว่า บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นความสุขใจในบั้นปลายของคุณวสันต์ก็ได้นะครับ
อืม
หรือคุณวสันต์อาจจะคิดย้อนไปย้อนมา แล้วเกิดสำนึกอะไรขึ้นได้ ก็เลยบอกตัวเองว่าสุดทางพอกันที สิ้นชาติขาดกันตั้งแต่วันนี้เถิดนะ ไม่ต้องไปทำอะไรที่มัน มันปะทะกับสายตาปะทะกับความรู้สึกประชาชนแล้วมันเกิดเป็นผลกระทบ กว้างนะครับ คือ ต้องเรียนท่านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอย่างนี้นะครับว่าเอาละครับในวันที่บ้านเมืองเป็นแบบนี้เนี่ยท่านก็แลดูว่าเป็นผู้ทรงเกียรติเป็นผู้ ทรงภูมิ ไม่มีใครเถียงนะครับ ท่านจะคิดอ่านจะทำประการใดอย่างไรกันเนี่ย ฝ่ายการเมืองที่มาจากประชาชนเนี่ย ก็ได้แต่ก้มหน้ารับ แต่ท่านอย่าลืมนะครับว่าทุกอย่างที่ทำน่ะ โลกยุคนี้สมัยนี้นี่มันมีการบันทึกทั้งภาพทั้งเสียงมันมีการบันทึกหลักฐานเอาไว้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
แล้วท่านอย่าลืมว่าชีวิตท่านเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาและแตกดับไปเท่านี้นะ ท่านยังมีวงวานว่านเครือมีลูกมีหลาน
อืม
มีวงตระกูล ให้ต้องถูกบันทึกจดจำนะครับ เอ้าเราไปดูคนที่เขาเดินการเมืองมาตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดห้า หลายคนบทบาทเนี่ย ต้องพูดตรงๆนะครับมีปัญหาอย่างยิ่ง กับพัฒนาการของระบอบประชาธิปไตย บางคนเนี่ยทรยศหักหลังต่อขบวนการประชาธิปไตยบางคนตลบตะแลงต่ออุดมการณ์ประชาธิปไตยบางคนใช้วิธีการอัปยศ
อืม
ในการทำลายคู่ต่อสู้ทางการเมือง
ค่ะ
แต่ว่าเวลานั้นเนี่ยคนมันได้สัมผัสเรื่องราวของคนเหล่านั้นเนี่ย ด้วยหนังสือ เรารุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยก็ได้อ่านเป็นส่วนใหญ่
อืม
ไม่ค่อยได้เห็นภาพไม่ค่อยได้ยินเสียงอ่ะ
ค่ะอืม
อ่ะใครบันทึกใครเขียนกันอะไรแบบไหนอย่างไรเนี่ย เห็นกันเท่านั้น แต่ยุคนี้พศนี้ไม่ใช่นะครับ คลิปที่มีคนเอามาเปิดที่ท่านตกลงกันเรื่องฝากเด็กเข้าทำงาน
อืม
นะครับคลิปที่ท่านนั่งพูดตกลงอะไรที่คุณจาตุรนต์ฉายแสงบอกว่าเหมือนโจรคุยกัน ยังอยู่นะครับ
อืม
คำวินิจฉัยต่างๆของท่านยังอยู่นะครับ แล้วก็การตัดสินใจการใช้อำนาจใช้ดุลยพินิจต่างๆของท่านยังอยู่ ปีนี้เนี่ย ท่านยังแข็งแรงกันอยู่นี่นะครับองค์กรของท่านมันยัง ทรงอำนาจอยู่ก็ว่าไปแหละครับ ห้าปีสิบปีข้างหน้าท่านคิดว่ามันจะเหมือนเดิมไหมครับ และอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าท่านคิดว่า คนรุ่นนั้นเวลานั้นเนี่ยเขาจะพูดถึงท่านยังไงฮะ แล้วไม่แน่โดยซ้ำไปนะครับ ข้อกฎหมายเนี่ยมัน เอาไว้ได้ซะที่ไหนล่ะ เกิดว่ามันมีการไปชี้ว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันขัดต่อกฎหมายสิ่งที่ท่านทำเนี่ยไม่โดยไม่สุจริต เอามีการดำเนินคดีกันในวันที่ประชาชนเขาแข็งแรงขึ้นเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยแท้จริงเนี่ย
อืม ค่ะ
โอ้ไม่ยุ่งกันใหญ่เลยครับนั่น และบางคนเนี่ยถ้าทางจะอยู่อีกหลายปีนะครับ แล้วถ้าอยู่จนถึงวันเวลาแบบนั้นเนี่ย ผมว่าคุณวสันต์เองเนี่ย ก็อาจจะมีความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยปะทะ
อืม
อยู่ในใจบ้าง ผมว่า แม้ว่าจะไม่มากมายแหลมคม แต่มีพอสมควร
มันก็ขึ้นอยู่กับสามัญสำนึกของคนนะคะ จริงๆจะว่าไปตอนนี้วงการยุติธรรมนี่ก็มีเรื่องแปลกๆนะ สัปดาห์ก่อนมีผู้พิพากษาเอาข้าวไข่เจียวเนี่ยไปปาใส่รถ คุณคำรณวิทย์นะ ก็รู้สึกว่าช่วงนี้ก็มีอะไรแปลกๆตลกดี
คือมันอธิบายได้ว่ามนุษย์ปุถุชนธรรมดาเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะดำรงสถานะอาชีพใดเนี่ยก็มีคนอยู่ทุกประเภท
อืม
นักการเมืองก็มีนักการเมืองช่อฉน มีนักการเมืองที่ไม่จริงใจกับประชาชนมีครับ ข้าราชการใหญ่น้อยมี ด้วยความเคารพแวดวงตุลาการก็มีเพราะทุกคนล้วนเป็นปุถุชน
อืม
ไม่ได้เป็นผู้วิเศษไม่ได้เป็นผู้สำเร็จหลุดพ้น มาจากไหน เป็นแต่เพียงว่ามีคนบางกลุ่มเนี่ยพยายามอธิบายว่าตัวเองวิเศษกว่า
อืม
คนอื่นด้วยความดี
ค่ะ
ด้วยคุณธรรมที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ก็ไม่เห็น
อืม
เพราะว่าสรุปกันเอาเองเชื่อกันเอาเอง
อืม
ยกย่องกันเอาเอง แบบนี้ครับ
ค่ะ
เอา้าถ้าหากว่านายณัฐวุฒิสายเกลือ นั่งพูดเรื่องอย่างนี้เนี่ยเขาก็บอกแหมณัฐวุฒินี่สร้างภาพ ตัวคุณเป็นใครกันเชียว มีคุณค่าอะไรมีคุณธรรมอะไรเนี่ยมานั่งพูดอยู่เรื่องแบบนี้
อืม
แต่ถ้าเป็นคนอื่นที่เขาเชื่อกันเองประทับตรากันเองแล้วว่าเป็นคนดีเนี่ยครับ
อืม
แค่เรอเฉยๆเนี่ย
ซาบซึ้งอ่ะ
เออมันดูมีโอ้โหเป็นการเรอที่ลึกซึ้งมากแล้วก็เป็น
น้ำตาไหล
อ่าเป็นการเรอที่เพื่อบ้านเมืองจริงๆเพื่อเพื่อสังคมจริงๆเลยครับการเรอครั้งนี้เนี่ยเชื่อได้เลย
ค่ะ
นี่สังคมนี้มันอยู่กันแบบนี้
ค่ะ ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะ ก็มีทั้งคนดีทั้งคนไม่ดี แล้วก็ไม่ว่าจะทรงเกียรติทรงภูมิสักแค่ไหนก็ไม่มีอาชีพอะไรที่อยู่เหนือประชาชนนะคะ เพราะอย่าลืมว่าไม่ว่าตุลาการจะยิ่งใหญ่แค่ไหนประชาชนก็จ่ายเงินเดือนให้ทุกเดือนนะคะ เดี๋ยวช่วงที่สองมาชวนกินข้าวกันดีกว่าไม่จบไม่สิ้นนะคะ พบกันช่วงที่สองค่ะ ค่ะต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของอยากมีเรื่องให้คิดนะคะ เวลาเย็นๆวันอาทิตย์แบบนี้ท่านผู้ชมคงกำลังทานข้าวอาหารเย็นกับครอบครัวนะ ก็ถือว่าเป็นหัวข้อที่เข้ากับสิ่งที่เรากำลังจะพูดค่ะ คุณณัฐวุฒิสัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกันว่ามีความบังเอิญบังเอิญนะไปเจอข้าวสองร้อยถุง บอกว่ามาจากร้านถูกใจที่อยู่ที่จังหวัดกระบี่ ปรากฏว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเห็นคุณณัฐวุฒิก็ได้ไปลงดูแล้ว ปรากฏว่าข้าวนี่นะลงวันผลิต ยี่สิบเก้า มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ไม่รู้ว่าเป็นตั้งแต่สมัยใครนะ ต้องให้เล่าให้ฟังค่ะ
คือ มันเป็นความพยายามอย่างยิ่งจริงๆจะเรียกว่าพยายามก็ไม่ได้ต้องเรียกว่าเป็นความกระเสือกกระสน ของคุณชวนนท์และชาวคณะ
ค่ะ
ที่ต้องการจะทำให้ข้าวนั้นเป็นข้าวของรัฐบาลให้ได้
อืม
แล้วก็ต้องเป็นข้าวถุงที่เน่าเพราะว่ารัฐบาลเจตนาเอามาขายให้ประชาชน ซึ่งผมพูดไม่รู้กี่หนแล้วว่ามันจะมีรัฐบาลบ้าที่ไหนในโลกนะเก็บข้าวจนเน่าแล้วเอามาขายนี่
อืม
ไม่มี แล้วก็กรณีนั้นที่จังหวัดกระบี่เนี่ยคือผมเนี่ยทั้งให้สัมภาษณ์
ค่ะ
ทั้งโพสต์ข้อความใน Facebook เนี่ยครับรูปนี้ครับมาจาก Facebook ผม
อืม
ผมว่าชัดเจนหมดนะครับ <laughs> คือไม่ต้องคิดซับซ้อนเลยฮะ แค่เห็นเนี่ยก็รู้แล้วว่าอะไรมันเป็นอะไรข้อความครบถ้วน
อืม
แต่ว่าเอาไปบิดกันในอีกช่องหนึ่งไงช่องของเขาอะไปบิดว่าอ้าวหนึ่ง ตอนแรกบอกก่อนว่าเป็นข้าวเน่า นะที่รัฐบาลเนี่ยทำออกมาแล้วประชาชนเกิดความเสียหาย เอาเลยต้องเอาไปทิ้งอยู่ที่ริมถนน ขายอยู่ในร้านถูกใจ นี่อย่างนี้นะครับผมก็ให้เจ้าหน้าที่พาณิชย์จังหวัดกระบี่เข้าไปตรวจสอบ แล้วก็เอามายืนยันว่าหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ข้าวจากร้านถูกใจ
อืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อไม่ใช่ข้าวจากร้านถูกใจเนี่ยเราก็เลยบอกไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าข้าวมันมาจากไหนยังไงแต่ว่าเป็นข้าวของเอกชน นะครับไม่ใช่ข้าวที่รัฐบาลผลิตเออไม่ได้ มันต้องเป็นข้าวจากร้านถูกใจอยู่แล้วนี่ยังไม่เชื่อ ผมก็เลยให้พาณิชย์เนี่ยผมไปถ่ายรูปมาให้ผมทีสิไปดูด้วยวันผลิตมันยังไง
อืม
เขาก็ไปค้นก็ไปเจอจริงๆฮะวันผลิตคือยี่สิบเก้ามีนาปีห้าสี่ก็ตอนนั้นคุณอภิสิทธิ์ยังเป็นนายกอยู่
อืม
คือผมไม่ได้พูดว่ารัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ทำเพราะมันเป็นของบริษัทเอกชนอยู่แถวไทรน้อยนนทบุรีนี่บริษัทนั้นน่ะ
อืม
แต่ผมกำลังอธิบายว่ามันยังไม่มีโครงการรับจำนำข้าวโดยรัฐบาลนี้มันยังไม่มีร้านถูกใจเพราะร้านถูกใจกับจำนำข้าวแบบนี้เนี่ยรัฐบาลนี้เขามาทำ
อืม
แล้วมันจะ เป็นร้านถูกใจเป็นข้าวของรัฐบาลได้ยังไง
อืม
ชยพนนท์ก็บอกเออนี่คนละประเด็น มันไม่ได้หมายความว่าข้าวที่รัฐบาลไหนผลิตแต่มันหมายความว่าข้าวมันเน่าแล้วคุณเอามาขายยังไงว้าก็บอกว่าไม่ได้ขาย คือร้านถูกใจในจังหวัดกระบี่เนี่ย มีสิบเอ็ดร้านณปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีร้านไหนวางขายข้าวยี่ห้อดังกล่าวเลย
อืม
ยี่ห้อดังกล่าวเป็นข้าวขาวร้อยเปอร์เซ็นต์บรรจุถุงขนาดห้ากิโลกรัม ถ้าเป็นข้าวถุงถูกใจเนี่ยมันต้องมีโลโก้ถูกใจอยู่ที่ถุงมีโลโก้องค์การคลังสินค้าอยู่ที่ถุงไอ้นี่ไม่มี แล้วถ้าหากว่าเป็นข้าวที่รัฐบาลทำเป็นถุงไปแจกประชาชนผู้ประสบภัยเนี่ยมันจะเป็นถุงขนาดสี่กิโลกรัม
อืม
ไม่ใช่ห้า ก็ชัดแบบนี้ครับไม่มีอะไรซับซ้อนแต่ว่าก็เอาไปขยายความบิดโน่นบิดนี่ ซึ่งผมก็เห็นใจนะเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขามีวิธีพิสูจน์ผลงานกันที่บรรทัดหนังสือพิมพ์
อืม
คือถ้าใครพูดแล้วเนี่ยได้ลงหนังสือพิมพ์เยอะเนี่ย ถือว่าโอ้ใช้ได้เลยใช้ได้ถือว่ามีผลงานนะเนี่ยมีพัฒนาการทางการเมืองโดยเฉพาะถ้าใครหาคำด่าคนอื่นได้อย่างที่เรียกว่าโอ้โหเจ็บแสบโดยไม่ต้องมีสาระนะครับโดยไม่ต้องมีเหตุผลประกอบอันนี้เขาชี้วัดความสำเร็จกันแบบนี้
ค่ะ
นั้นเรา